ในภาพตอนนี้เข้าสู่พิธีการเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะตั้งแต่อนุบาล1นะถึงชั้นประถม6นะเป็นการแจกทุนทั้งโรงเรียนนะคะ ปัจจัยทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดนะเกือบ 90% ประมาณ 90% ได้จากศิษยานุศิษย์นะที่ ช่วยกันนะในภาพก็เป็นคุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์นะทั้งหมด 20 ทุนนะคะพร้อมครอบครัวอีก 10 ทุนนะก็เป็น 30 ทุนนะคะพี่สมหมายนะ ทั้งปัจจัยแล้วก็ทั้งของมาแจกเด็กด้วยนะคะในภาพนะคะท่านสจ.ก็มาร่วมงานแจกทุนในวันนี้ด้วยนะคะท่านสจ.ศักดิ์ชัยสัตย์จีนนะคะก็จะมาแจกทุนนะคะมาถึงก็กราบนะพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะแล้วก็นะมีกิจกรรมนะท่านไม่ถือตัวเลยนะแล้วก็มีการพูดเล่นทักทายกับเด็กๆนะนี่เป็นคุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์นะก็จะมาร่วมแจกทุนในวันนี้ด้วยนะคะ ทายกกล่าวเปิดงานนะคะทายกกล่าวเปิดงานพิธีจะเรียบง่ายบ้านๆนะคะ
สัมมาสัมพุทโธ
เดี๋ยวมาฟังเสียงสดๆกันเลยนะคะ
ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ญาติโยมแล้วก็นักเรียน และคุณครูนะก็หันหน้ามาทางอาสน์สงฆ์ก็คือ จุดที่ พระประธานในศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ประดิษฐานอยู่นะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่พิธีการนะคะ กำลังเข้าสู่พิธีการอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่
ก็ต้องการ
ถ่ายจากมุมไกลให้เห็นนะ
อยากจะได้ความดี
พ่อแม่ครูอาจารย์พระคุณเจ้าให้โอวาทธรรมนะคะ
อย่างเช่น เจ้าภาพ
ให้โอวาทธรรมว่าทำไมถึงต้องจัดงานนะคะ
ที่ เป็นต้นแบบต้นทุน
เนื่องจากว่าท่านอยู่ที่นี่มา 15 ปีแล้วนะ
แจกทุนให้กับนักเรียน
แล้วก็ได้
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ
ฉัน
ให้กับผู้ปกครอง
ข้าวนะที่ญาติโยมพ่อแม่ของเด็กได้ใส่บาตรมาทั้งหมด
แม้จะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆคนละไม่มาก
เป็นเวลา 15 ปีแล้วก็อยากจะตอบแทนคุณนะ
แต่ก็ ยังดีที่มีให้
ให้
แม้แต่บางท่านบางคนอย่างเช่น
กับญาติโยมนะคะแล้วก็มีเด็กบางคนได้ใส่บาตรทุกวันนะคะที่นั่งอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
โยม พิ
ท่านให้โอวาทธรรมนะคะแล้วก็กล่าวถึงคุณผ่องพิษฟังเสียงสดๆค่ะ
โยมผ่องพิษนะโยมผ่องพิษนี่ก็เป็น ทุนคนเดียวเลย 6,000 บาท 20 ทุนทุนละ300ก็ถือว่าเป็น บุคคลที่มี ความเมตตา
ในภาพที่เห็นนะคะจะเห็นว่านักเรียนมากันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่อนุบาล1นะคะก็จะ นิดนึงนะเพราะว่าน้องนะก็ยังประมาณว่ายังซนอยู่นะแล้วก็ช่วงที่มานะก็เป็นช่วงเวลาที่น้องต้องนอนกลางวันด้วยนะอันนี้เป็นกิจกรรมช่วงบ่ายนะท้ายทุ่งมหาโพธิ์นะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ให้โอวาทธรรมในภาพก็เป็นสจ.ศักดิ์ชัยสัจจีนนะคุณผ่องพิษมณีรพีพัฒน์พี่สมหมายใสวิจิตรนะคะวันนี้มาเต็ม steam นะคะมีทั้งปัจจัยนะคะแล้วก็ ขนมนะมีปัจจัยมีขนมแจกเด็กนะทุกคนเลยนะ140กว่าชุด แล้วก็มีไข่นะไข่ไก่ด้วยนะที่มาแจกเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนนะคะ เก็บภาพได้ไม่หมดนะเนื่องจากว่า จับอยู่เฉพาะด้านหน้านะส่วนพี่สมหมายแจกไข่นะจับภาพไม่ได้เสียดายจังเลยนะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ